มีคนบอกว่าร้านอาหารที่เจ้ไปกินอ่ะแพงมาก
จริงเหรอ
เห็นแฟนคลับไปเม้นว่าโอ้เจ้ร้านนี้แพงมากเงี้ย
ไม่หนูนึกว่าเขาจะถามว่าเจ๊ไปกับใครอะไรอย่างเงี้ย
เออเขาอยากรู้อย่างนั้นมากกว่า สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้วิลาพาทัวร์จะพาไปเจอกับเจ็ดเซียนนะ เรานัดกินข้าวกัน เดี๋ยวเราไปเจอพวกเขากันคิดถึงกันใช่ไหมล่ะรู้นะ แต่ว่าก่อนไปนะ กิจกรรมที่วิลาทำทุกวันอ่ะเราต้องมาบำรุงร่างกายทุกเช้าหลังตื่นนอน ก็คือ นี่คิวมินซีนะ เวลากินทุกวันเลย ตอนตื่นนอนนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมเป็น FC แม่ชม เห็นแม่ชมโฆษณาก็เลยลองดู เออมันดีมันดี เป็นเนี่ยบำรุงตับล้างสารพิษนะกินทุกเช้าค่ะเวลารักสุขภาพเพราะว่าอยากเล่นวอลเลย์ไปนานๆเนาะเดี๋ยวไปจ่ายตังค์ก่อน กินอย่างเดียวพอเพราะตื่นนอนอย่างอื่นกินข้าวแล้วไป จะกินในร้านก็เกรงใจ กินข้างนอกกินข้างนอก มันเป็นขมิ้นชันนะมันเป็นขมิ้นชัน อร่อยสดชื่น อร่อยมาก กินเป็นกิจวัตรเลย ดีต่อสุขภาพ FC แม่ชม ไป เดี๋ยวไปกินข้าวกับพวกนั้นดีกว่ารอกันแล้วมั้งเนี่ยวันนี้ไป ไป
เขินจังเลยค่ะ
เจอกันในรอบ หลายเดือนนะคะ
ในรอบ 2 วัน หนูอิ่มแล้วค่ะ
อันดำๆนี่อะไรนุช
ไข่ปลาคาเวียร์ แล้วอันนี้อ่ะ ไข่ปลาแซลมอน
จริงเหรอสีส้มแซลมอนเหรอ
ใช่ เรื่องซูชิอาหารญี่ปุ่นถามหนูได้นะคะ
มีคนบอกว่าร้านอาหารที่เจ้ไปกินอ่ะแพงมาก
จริงเหรอ
เออที่รูปที่ลงอ่ะ
ไปหาที่ไหนอะ
รูปที่นุชลงอ่ะเห็นแฟนคลับไปเม้นว่าโอ้เจ้ร้านนี้แพงมากเงี้ย
ไม่หนูนึกว่าเขาจะถามว่าเจ๊ไปกับใครอะไรอย่างเงี้ย
เออเขาอยากรู้อย่างนั้นมากกว่าใครถ่ายรูปให้แป้นถามสิ
เปิดประเด็นตลอด
ใครถ่ายรูปให้คะ
คนนั้นแหละจ่ายตังค์ให้มันน่ะ
เชฟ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 
อ๋อเชฟถ่ายรูปให้เหรอบ้าแต่เชฟอยู่ข้างหลังนุชนะพี่เห็นในรูป
เชฟ เอาเหรอ
<laughs> คุ้มไหมกินแล้วรู้สึกคุ้มไหม
คุ้มดิกินฟรี
เจ็บพัน
คุ้มที่กินฟรีอ่ะ
ไปรู้ได้ไงกินฟรีอ่ะ รู้ได้ไงกินฟรีอ่ะ
เออรู้ได้ไง
เอาไปรู้ได้ไงว่ากินฟรี
<laughs>
อยากไปกินบ้างอะค่ะแบบแพงๆแต่ไม่มีตังค์
มีตังค์ไหม ดูทำหน้าเศร้าด้วย
โหยหาความรักความเมตตา
เจ้ วันไหนไปกินฟรีบอกหนูด้วยนะ
<laughs>
หนูขอไปกินสักคำ
ไม่ซื้อคอร์สหนึ่งเราหารกันได้ไหมกินคนละคำแล้วก็คำ
ไม่เจ๊แบบห่อให้หนูสักคำได้ไหมหนูเป็นเกียรติมากเลยครับเอาคำที่แพงที่สุดในร้านเลยนะครับ
เราซื้อเป็นคอร์ส2,000แล้วแบ่งกันคนละคำได้ไหม
2,000
กินตามฐานะกินตามฐานะ
อ่ะคีบไม่ได้ดิอ่ะคีบไม่ได้อ่ะ โอ้โหคีบได้ด้วย กินตามฐานะ ถ้ามีตังกินคาเวียร์นะคะ
กินไข่
ถ้าไม่มีตังกินไข่กุ้งวันนี้ไปก่อน
นี่ นี่นี่
นี่ค่ะรออยู่รออยู่
บอกว่า
ว่าไง
บอกว่า เคยกินแต่ตับไก่ไม้ละ10 บาท วันนี้อยากกินโฟกาตับห่านอยากลองดูว่ามันเป็นยังไง
ใส่กลางวันกิน
กิน เย็น เดี๋ยวต้องถามก่อนว่ากินกับใคร มีเหรอ
กินกับเพื่อนหลายกินกับเพื่อนหลาย
เออ <laughs> ทำไมทุกคนลุมน้องอย่างนี้
แฟน ใครรังแกบอกครู
มีคนช่วยแล้วมีคนช่วยแล้ว
พวกมันเนี่ยไม่ถนอมน้องไว้บอกครูแล้วเดี๋ยวจัดการให้
<laughs>
น้องเราเลยฮะ
ไม่รู้ว่ามีอะไรน่ากิน
แกเอาเนื้อเอาผักให้แกน้อยจะกินมั้ย
ไม่ขอสักก้อนอะไรก็ได้
เอาให้จันออสหน่อย
แล้วหนูแถมสาหร่ายให้จานหนึ่ง
ไอ้หืมมึงสาหร่ายสองแผ่นแล้วไอ้หน่อง
ผักไหมคะ
อะไรก็ได้เอามา
รักจันออสมากเอาอะไรให้นะ
สาหร่าย
สาหร่าย
บ้านก็ให้แซลมอนด้วยเนี่ย
<laughs> เอ อ โอ้โหรักมาก
ไข่ไว้ใช่ไหม ไม่รู้จะให้ไข่กินไปสองแล้วไป
รักอาจารย์ออสมาก
ทานด้วยกันครับ
<laughs> ตอนนี้นะคะเราสั่งแมสมาแจกครอบครัวแต่ว่ามีคนมาดักซื้อก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ
ต้นทุนเราอยู่ที่45 บาทแต่เราจะขายเอากำไรกับนาง
เราขายไกลคะ คุณปลื้มจิตค่ะ
โอ้ย เอามาเดี๋ยวเอาให้ ต้นทุน45 บาทดีมากค่ะมีใครสนใจเจ้าอีกไหมคะรู้จักเอาไหม
มีใครสนใจสั่งที่พี่กิฟต์ได้นะคะ
รู้จักเอาไหมคะ รุ่นแมสคูลใส่แล้วจะรู้สึกเย็นใช่เหรอ <laughs> สองอันได้กำไรด้วย เชิญค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะซุป
ขอบคุณซุปหน่อยแป้น
คะขอบคุณนะคะน่ารักมากเลยค่ะ
เขาจะเอาไปบริจาคเนี่ยไม่ได้อยากขายเลยจริงๆนะ <laughs> ตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างทุกคนได้ไปเจอเหล่าบรรดาเซียนๆของเรานะคะ หายคิดถึงกันบ้างหรือเปล่า ได้เจอจันออสด้วยนะนานมากกว่าจะได้นัดกันกินข้าวนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้วิลาพาทัวร์ด้วยนะ จะได้ทำคลิปดีๆออกมาให้ทุกคนได้ติดตามกันอีกนะคะ บ๊ายบาย